ในโลกของอุตสาหกรรมและระบบโลจิสติกส์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว AMR หรือหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ นำเสนอความสามารถในการจัดการคลังสินค้าและระบบขนส่งภายในที่สมบูรณ์แบบให้กับคุณ คลังสินค้าที่ต้องเคลื่อนย้ายวัตถุวันละหลายร้อยหลายพันกิโล หรือต้องจัดสินค้าหลากหลายออเดอร์ พบกับปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ การบริหารจัดการคลังสินค้าที่ไม่มีประสิทธิภาพ ทั้งเรื่องต้นทุนแรงงานที่สูงขึ้น เวลาที่ใช้จัดสินค้าทีละออเดอร์ตามกระดาษ รวมถึงการบริหารพื้นที่ในคลังสินค้าที่ลดลง เนื่องจากต้องเผื่อพื้นที่สำหรับการเข้าปฏิบัติงาน AMR เพิ่มความสามารถในการจัดการคลังสินค้าและระบบขนส่งภายในอุตสาหกรรมของคุณ Riverplus นำเสนอหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติจากแบรนด์ iRayple ใช้การเคลื่อนย้าย โดยมีกล้องด้านล่างฐานเพื่อนำทางด้วยการอ่านบาร์โค้ดแท็กบนพื้น iRayple AMR ของเรามีความสามารถในการตรวจจับสิ่งกีดขวาง และปรับเปลี่ยนเส้นทางเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้ด้วยตนเอง สามารถขับเคลื่อนบนพื้นที่มีความลาดเอียงสูงสุดถึง 5 องศา สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางที่อยู่ในระดับต่ำ รวมถึงวัตถุหรือสินค้าที่ถูกระงับการขนย้าย iRayple AMR สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุ โดยการยกชั้นวางสินค้าหรือวัตถุในรูปแบบที่หลากหลาย เช่นชั้นวางของแบบชั้นเดียวที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมทั่วไป และในอุตสาหกรรมทางการแพทย์อย่างเช่น การขนย้ายถังยา กล่องปลอดเชื้อ ชั้นวางของแบบหลายชั้นสำหรับการนำสินค้าหลายๆ ชิ้นมาให้ผู้ปฏิบัติงานหยิบ พาเลตไม้ รถเข็นชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ แผ่นอลูมิเนียมของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และแพ็คพลาสในอุตสาหกรรม EV แบตเตอรี่ รวมถึงรถเข็นเฉพาะทางที่ออกแบบมาเพื่อวัสดุหรืองานที่เฉพาะเจาะจง อย่างรถเข็นเพื่อการขนย้ายหรือเก็บดอกไม้ประเภทต่างๆ รถเคลื่อนย้ายแผ่นกราไฟต์ รถเคลื่อนย้ายพัสดุ PCB บอร์ด สิ่งทอ เป็นต้น AMR จาก iRayple ทุกรุ่นผ่านการทดสอบบนพื้นที่กว่า 6,000 ตารางเมตร เป็นเวลากว่า 2 เดือนก่อนส่งมอบให้ลูกค้า จำนวน 100 กว่าตัวบนเงื่อนไขที่ต่างกัน iRayple AMR ของเรามีโมเดลที่น่าสนใจ 4 รุ่นได้แก่ รุ่น C060D รองรับการบรรทุกน้ำหนักสูงสุด 600 กิโลกรัม ความเร็วในขณะไม่ได้บรรทุก 2 เมตรต่อวินาที และความเร็วขณะบรรทุกโหลดเต็มพิกัด 1.5 เมตรต่อวินาที รุ่น C100D รองรับการบรรทุกน้ำหนักสูงสุด 1,000 กิโลกรัม ความเร็วในขณะไม่ได้บรรทุก 1.5 เมตรต่อวินาที และความเร็วขณะบรรทุกโหลดเต็มพิกัด 1.0 เมตรต่อวินาที ทั้ง C060D และ C100D สามารถยกวัตถุสูงจากพื้นได้ 60 มิลลิเมตร รุ่น C200 รองรับการบรรทุกน้ำหนักสูงสุด 2,000 กิโลกรัม และรุ่น C300 รองรับการบรรทุกน้ำหนักสูงสุด 3,000 กิโลกรัม มาพร้อมดีไซน์ที่เหมือนกันและทั้งสองรุ่น มีความเร็วในขณะไม่ได้บรรทุก 1.5 เมตรต่อวินาที และความเร็วขณะบรรทุกโหลดเต็มพิกัด 1.0 เมตรต่อวินาที โดยทั้งรุ่น C200 และ C300 สามารถยกวัตถุสูงจากพื้นได้ 100 มิลลิเมตร ซึ่งทุกรุ่นใช้การชาร์จแบตเตอรี่ โดยมีช่องเสียบชาร์จแบตที่ติดตั้งอยู่ที่ฐานของหุ่นยนต์ และรองรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอการชาร์จ AMR หุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติ นอกจากจะช่วยเคลื่อนย้ายสินค้าแล้ว ยังเข้ามาช่วยลดค่าใช้จ่าย 60-80% ในด้านแรงงานและการบริหารจัดการ ทำงานร่วมกับมนุษย์ได้อย่างปลอดภัยด้วยระบบตรวจจับสิ่งกีดขวาง ลดการผิดพลาดที่เกิดจากปัจจัยมนุษย์ เช่น ความล่าช้าหรือการทำงานไม่ถูกต้องและลดการใช้กระดาษ แถมยังคืนทุนไวใน 2-3 ปี สำหรับหุ่นยนต์ AMR จากแบรนด์ iRAYPLE ของเรา สามารถเข้ามาช่วยบริหารคลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพได้หลายเท่าเลยใช่ไหม และถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจหุ่นยนต์เคลื่อนที่อัตโนมัติของเรา สามารถติดต่อเข้ามาช่องทางที่โชว์หน้าจอเลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆจาก Riverplus อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามหรือสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ